สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้นะ ยายจอยมา ออกมาดูต้นไม้เพื่อนๆดู ต้นไม้บอกหวยยายจอยขึ้นมาใหม่แล้วจ้า นี่ใบสวยมากดูสี ดูสีนาง สวยเนาะ ต้นน้องไก่ราชาวดีจ้าดู ใบใหม่ต้นนี้แหละบอกหวยจ้า เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใบใบเนี้ยบอกหวยวันนี้วันพระด้วยโอ้ยงวดนี้ยายจอยต้องถูกหวยแน่เลยนี่ใบนี้จ้านางยังไม่เปิดนะ ต้นไม้ต้นไก่ราชาวดี เฮ้ยใช่ไหมใช่ใช่ใช่ เนี่ยนางเพิ่งออกใหม่อุ้ยงามงามงามใบเนี้ย ใบบอกหวยเลย สวยเนาะ เนี่ย น้องไก่ราชา บอกหวยแม่นนะจ๊ะต้นนี้ เดี๋ยวให้นางเปิดก่อนเด้อเดี๋ยวยายจอยจะถ่ายให้ดู เนาะเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เองเพื่อนๆเนี่ยใบเนี้ยใบเนี้ย ใบเนี้ยใบบอกหวยเลยนี่ขึ้นมาใหม่ตรงดิ่งอย่างเงี้ย ตรงๆอย่างเงี้ยบอกตรงแน่เลยจ้าคอยดูคอยติดตามกันนะเพื่อนๆให้มันเปิดก่อน ให้เขาเปิดก่อนนี่ สวยนะสีก็สวยด้วย นี่เห็นไหม เห็นไหม มันมีอยู่ต้นหนึ่งอะค่ะที่ ที่บอกหวยแม่นมากเนี่ยต้นนี้แหละนางขึ้นมาใหม่ ตอนแรกซื้อมาต้นเดียวเองทีนี้มัน แยกไงกลายเป็นหลายต้นยายจอยเลยไม่รู้ว่าใบไหนต้นไหนทีนี้นี่เห็นแล้วจ้านี่ นางออกมาใหม่ใบสีสวยมากนี่ ต้นเดิมของนางจ้า อืมงามงามงาม วันนี้แหละวันนี้แหละเพื่อนๆให้นางเปิดก่อนเดี๋ยวจอยจะถ่ายให้ดู โอ้น่าจะเปิดวันนี้นะเนี่ยวันนี้วันพระเนี่ยแม่นมาก นี่ตรงดิ่งเลย จ้า จอยจะถ่ายให้ดูนะจ้าเพื่อนๆนี่ต้นไม้ยายจอยเห็นไหมออกใหม่ ใบใหม่ๆสวย นะ สวน สองร้อยไร่ยายจอยนี่แหละ จ้า มาโชว์มาโชว์วันนี้มาโชว์เพื่อนๆ โชว์ความสวยอุ้ยนางสวยมากเลยเนี่ยใบเนี้ย ใบใหม่เนี่ยตรงดิ่งเลยเนี่ย บอกตัวเลขแม่นเด้อ คอยดูคอยติดตามคอยรับชมกันนะจ๊ะดูจะหมุนให้ดูจะหมุนให้ดู เห็นไหมสีนางอะ สีนางงามมาก อืม นั่นก็สีงามอยู่แล้ว นี่สีนางงามมากเลย ใบใหม่เป็นสีอะไรเนี่ย สีแดงออกน้ำตาลเหรอ เห็นไหมเห็นไหม ตัวท็อปตัวท็อป ให้นางเปิดก่อนเด้อ เดี๋ยวยายจอยจะถ่ายให้ดู หวย แม่นแม่น หวยแม่นแม่นจ้า แค่นี้เด้อ แค่นี้เด้อยายจอยรีบไปทำงานก่อน โชว์ความสวยแค่นี้ละจ้า นี่ สวยงามทุกต้นเห็นไหมต้นไม้ยายจอย ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลนะเนี่ย อุ้ยจะชอบต้นนี้มากเลยสวยงาม จ้า แค่นี้ก่อนนะจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า ยายจอยไปทำงานก่อนเด้อ